สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ยังจำนาฬิกาหรูได้ไหมครับพลเอกประวิตร
อ๋อที่เขาบอกว่าเขาไปยืมมายี่สิบสอง ยี่สิบสามเรือนอันนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วมันกลับมาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวคราวกันว่าไง
มันมีการตอบจดหมายครับโดยที่มีการร้องเรียนของคุณเรืองไกรถูกไหมฮะแล้วก็ทาง
ครับ
ผู้ช่วยเลขาธิการปปชครับได้ทำหนังสือตอบกลับคุณเรืองไกรนะครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ บอกว่า คณะกรรมการปปชได้พิจารณาแล้วเห็นว่า นายปัทวาสสุขศรีวงศ์เป็นเจ้าของนาฬิกาตามที่ปรากฏเป็นข่าวและได้ให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยืมใช้ในโอกาสต่างๆและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้คืนนาฬิกาให้กับนายปัทวาส เพื่อใช้เมื่อใช้สอยเสร็จแล้วการยืมดังกล่าวเป็นการยืมใช้คงรูปและการยืมใช้คงรูปแม้เป็นหนี้แต่ไม่ใช่หนี้สินตามที่คณะกรรมการปปชกำหนดให้ต้องแสดงในแบบบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน เพราะตามคำอธิบายการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินท้ายแบบบัญชีรายการหนี้สินล้วนหมายถึงหนี้สินที่เป็นเงินตราเท่านั้นมิใช่เป็นการยืมใช้สอยได้เปล่า และมีการคืนทรัพย์สินให้แก่ผู้ให้ยืมดังนั้นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจึงไม่มีหน้าที่ต้องแสดงการยืมนาฬิกาดังกล่าวเป็นหนี้สินในบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินครับอาจารย์
คือถ้าคุณจะพยายาม ทำความเข้าใจปปช
ครับ
ว่า ทางออกในการที่จะไม่เอาผิด พลเอกประวิตรออกทางนี้เนี่ยผมว่าฉลาดมาก ผมต้องชมว่าปปชเนี่ย มี มีตรรกะเหตุผลพอไปได้ คุณลองถามตัวคุณเอง ถ้าตัวคุณเอง เป็นนักการเมืองคุณต้องแจงบัญชีทรัพย์สิน
ครับ
มันมีสิ่งของที่คุณต้องคิดเยอะเลย แล้วก็บังเอิญสมมุติว่าคุณไปขอยืมนาฬิกาเขามา แล้วคุณก็คืนไปแล้ว แล้วคุณก็ยืมมาแต่ยังไม่ได้คืน
อืม
บางทีก็อาจจะคิดว่าเอ้ยเราก็กำลังจะคืนนี่ เพราะฉะนั้นมันต้องแจงบัญชีด้วยเหรอ เมื่อยืมมาใช้เพียงแค่วันสองวันแล้วเราก็จะคืนอยู่แล้ว
อืม
มันไม่เห็นจำเป็นต้องแจงบัญชีทรัพย์สินเลย
ครับ
ผมคิดว่าปปช มีทางคิดทางออก ที่น่าสนใจมากในประเด็นนี้ อันนี้ต้องแฟร์กับปปชนะผมว่าเขาก็ลำดับเหตุลำดับผลไว้น่าสนใจ แต่บังเอิญคุณต้องพิจารณาสองเรื่องคือหนึ่ง การยืมนาฬิกาครั้งนี้ถ้ายืมเพียงแค่เรือนเดียวแล้วก็เอาไปคืน ไม่มีปัญหา แต่บังเอิญยืนยี่ขอยืมยี่สิบสอง ยี่สิบสามเรือน
ครับ
และไม่ใช่ยืมนาฬิกาซ้ำกันด้วย ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเรือนเนี่ยไม่ใช่ยืมแล้วคืนยืมแล้วคืนไอ้ นาฬิกาอันเดียวกัน
ฮะ
แต่มันเป็นนาฬิกาที่ถูกตรวจพบว่าพลเอกประวิตรใช้อยู่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เรือน และเป็นนาฬิกาที่มีมูลค่าสูงมากๆเสมือนนักการเมืองที่เขานิยม
ครับ
รับของกำนันเป็นนาฬิกา
อืม
มันก็เลยทำให้คนต้องคิดว่าเอ๊ะ แล้วอันนี้เจตนามันใช่หรือไม่ใช่เจตนามันเป็นการยืมจริงๆหรือเปล่า
ครับ
คือถ้ายืมจริงๆ ผมบอกคุณได้เลยว่า น่าฟังมาก เพราะยืมแล้วก็คืนถูกไหมครับ
ฮะ
ถึงแม้ว่าจะยืมใหม่อีกสักครั้งหนึ่งหรืออีกสองครั้งเป็นนาฬิกาเรือนเดียวกันมันก็ยังน่าฟัง
ครับ
นะครับประเด็นถัดไปคือพลเอกประวิตรอยู่ในสถานะที่ไม่มีนาฬิกาใช้ หรืออยากจะโก้ต้องขอยืม และทำไมขอยืมจากคนคนเดียวกันยี่สิบสองครั้ง
อืม ครับ
ยี่สิบสามครั้ง หรือมากครั้งกว่านั้นอีก ก็ต้องตั้งคำถาม คุณรู้ไหมว่าใครจะต้องเป็นคนตอบ ก็พลเอกประวิตรต้องเป็นคนชี้แจงคนแจงบัญชีทรัพย์สินต้องเป็นคนชี้แจง ไม่ใช่ปปชไปแสวงหาเหตุผลให้พลเอกประวิตรคนละเรื่องกัน
อืม
ปปชไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตั้งโจทย์ว่าเขาคงไม่มีเจตนาเพราะฉะนั้นก็ไปหา ไปหาหลักฐานเหตุผลเพื่อสนับสนุน
ครับ
แต่ปปชต้องวางตัวเฉย ให้คุณพลเอกประวิตรอธิบาย เรื่องของเรื่องเนี่ยมันก็เลยทำให้คนเขาไม่ค่อยเชื่อ ก็ต้องกลับมาดูประการถัดไป คุณศักดิ์ชัยต้องดูประการถัดไปเขาให้แจงบัญชีทรัพย์สินทำไม ต้องมาดูเจตนาและวัตถุประสงค์
ครับ
เขาให้แจงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน ตอนที่จะรับตำแหน่ง และตอนที่ออกจากตำแหน่ง และตอนที่หลังจากออกจากตำแหน่งไปแล้วหนึ่งปีสองปีก็ต้องแจง เพราะเขากลัวว่าผู้ที่มีอำนาจ ตามกฎหมายในบ้านเมือง จะไปเอื้อประโยชน์ให้กับคนอื่น
อืม
แล้วก็เลย ได้รับทรัพย์สินหรือหนี้สิน
มีสิ่งตอบแทน
สิ่งตอบแทนเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเงินหรือจะเป็นรถยนต์หรือจะเป็น
อืม
ของที่มีค่าราคาแพง
พระเครื่องอะไรเงี้ยฮะที่เราได้ยินกันฮะ
นะ ของที่เราคิดว่ามีค่าราคาแพงเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบัญชีต้องแจงบัญชีก่อนเข้า
ครับ
คราวนี้แจงแต่บัญชีทรัพย์สินไม่ได้เหรอแจงแต่บัญชีเงินฝากเฉยๆไม่ได้เหรอ คุณอย่าลืมว่าในทางเศรษฐศาสตร์แล้วรายได้ที่เข้ามา มันอาจจะอยู่ในบัญชีเงินฝากก็ได้ รายได้เข้ามาอาจจะกลายเป็นบ้าน
อืม
อาจจะกลายเป็นรถยนต์
ครับ
อาจจะกลายเป็น ที่ดิน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องแจงพวกนั้นเป็นทรัพย์สินคือเงินได้เข้ามาสะสมรวมกัน และเราอยู่ในรูปแบบอะไรก็ตามก็ถือว่าเป็นทรัพย์สิน จึงต้องแจงทั้งรายได้ทรัพย์สิน
ครับ
และหนี้สินล่ะ ก็หนี้สินเนี่ย มันก็เหมือนกับทรัพย์สินแต่ว่ามันเป็นในทางตรงกันข้ามก็คือว่าสิ่งที่เรามีอยู่ มันอาจจะไม่ใช่ของเราตอนนี้แต่เราขอยืมคนอื่นมา
อืม
เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้ก็ดี นาฬิกาเรือนนี้ก็ดีมันเป็นของคนอื่นแต่ว่าเราขอยืมเข้ามาและวันหลังต้องให้เขาไป เพราะฉะนั้นในขณะที่เรารับตำแหน่งเรามีทรัพย์สินและหนี้สินอะไรต้องแจงทั้งหมด เพื่อที่จะให้ดูเน็ตสุทธิเป็นอย่างไร และเวลาเราออกจากตำแหน่ง เราก็แจงทั้งหนี้สินและก็ทรัพย์สิน เพื่อที่จะดูว่าหักกบลบหนี้มูลค่าแล้วมันเพิ่มหรือไม่
ครับ
ใช่ไหมครับ <coughs> คราวนี้ถ้าคุณดูเจตนาของการแจงบัญชีทรัพย์สินแบบนี้ มันก็จะต้องดูว่า เรื่องนาฬิกา ของพลเอกประวิตรควรจะแจงไหม ใช่ไหมครับ เดิมเนี่ยพลเอกประวิตรไม่ได้แจง แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่านาฬิกาอันนี้ทำไมไม่แจง
ครับ
และขณะเดียวกันก็ไม่รู้ว่าพลเอกประวิตรนั้นมีนาฬิกาที่เคยเอามาใช้อยู่เนี่ย จำนวนมากมายมหาศาลและในอดีตก็ก็เคยรับตำแหน่งมาก็ไม่เคยแจง
ครับ
ก็เลยมีคนเขาไปตรวจพบว่าเมื่อยกนาฬิกาขึ้น
พอดีมันร้อนนะอาจารย์ตอนนี้ร้อนมาก
ตะบัง มันร้อนบังแดด
<laughs>
ก็เลยถูกตรวจสอบ
ครับ
และพอตรวจสอบไปตรวจสอบมามันไม่ใช่นาฬิกาเรือนเดียวมันมีหลายเรือน
อืม
คำถามคือถ้าพลเอกประวิตร ขอยืม ผมว่าตอบง่ายเลย ก็ยืมเข้ามาใช้แต่ตอนแรกผมจำได้ว่าพลเอกประวิตรอ้ำอึ้ง
อืม
ไม่อธิบายอะไรทั้งสิ้น พวกเราก็ยังลุ้นกันอยู่เลยว่า ไอ้การไม่อธิบายเนี่ยแสดงว่าอะไร แสดงว่ากำลังจะหาเหตุผลสนับสนุนเพื่อที่จะไม่ผิดหรือเปล่า
อืม
หรือว่าอะไรกันแน่
ครับ
ในที่สุดเมื่อไม่ตอบสักพักหนึ่งก็บอกว่า ขอยืมมา รวมทั้งแหวนเพชรก็บอกว่าเป็นมรดกที่แม่ให้
อืม
ยังจำได้ไหมครับ
ครับ
มาตอบทีหลัง เสร็จแล้วพอเขาตรวจสอบว่าอ้าวถ้าเขายืมช่วยแจ้งหน่อยว่ายืมใครมาก็ยืมคนที่เสียชีวิตไปแล้ว ใช่ไหมครับและคืนไปแล้ว แล้วก็ยืมมาแล้วก็คืนไป
อืม
มันก็เลย เข้าหลักเดียวกันกับที่ปปช.พิจารณาเมื่อสักครู่นี้ว่า ก็ยืมมา แล้วก็คืนไปแล้ว
ครับ
มันก็เป็นของคงรูป ยืมใช้คงรูปเลยกลายเป็นคำทางกฎหมายใหม่ขึ้นมาว่ายืมใช้ที่ไม่คงรูปกับยืมใช้ที่คงรูป
อืม ครับ
มันก็เลยฟังดูดีว่ามันคงรูปอยู่มันเอาไปไหนไม่ได้ก็คืนไปแล้วมันก็จะอะไรกันนักหนา เพราะฉะนั้นก็ต้องดูที่เจตนา
อืมอืม
ก็คือเจตนาเนี่ยของ ของพลเอกประวิตรเป็นอย่างไรเราไม่มีทางทราบ
ครับ
แต่คนเนี่ยเขาเชื่อในเจตนาหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่งว่าตั้งยี่สิบกว่าเรือนเนี่ย และคนระดับพลเอกประวิตรต้องขอยืมนาฬิกาคนมาคืนไปยืมมาคืนไปแล้วก็เปลี่ยนนาฬิกาไปเรื่อยๆมันเป็นการยืมจริงๆหรือมันเป็นของกำนัน ไม่มีใครรู้ อันนี้ก็คนมันอยู่ที่ว่าคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
อืม อาจารย์ครับแล้วแล้วทรัพย์สินจริงๆแล้วอ่ะความหมายมันในทางกฎหมายกับในทางเศรษฐศาสตร์หรือว่าในทางที่เราเข้าใจทั่วไปอ่ะมันต่างกันเหรอฮะมันถึงต้องมีคำว่าคงรูปไม่คงรูปพวกเนี้ยฮะมาเติมเข้าไปฮะ
คำถามถัด ผมลองคุยกับนักกฎหมาย เขาบอกว่าเขาก็ไม่เคย แยกระหว่างหนี้สินที่เป็นคงรูปกับไม่คงรูป
อืม
ทรัพย์สิน ก็ไม่ได้แยกเวลาคุณแจ้งบัญชีทรัพย์สิน
ครับ
ทรัพย์สินที่เป็นเงินไม่คงรูปกับทรัพย์สินที่เป็นที่ดินคงรูป ก็แจ้งทั้งคู่ หนี้สินก็ควรจะต้องแจ้งทั้งคู่หรือเปล่า
ครับ
อันนี้ก็เป็นคำถามที่คุณถามผมก็ถามกลับคุณก็คิดเอาเองก็แล้วกันว่าหนี้สินมันควรจะเอาว่าคงรูปไม่ต้องแจ้งถ้าไม่งั้นทรัพย์สินไม่ต้องคงรูปหรือคงรูปอะไรต้องแจ้งหรือแจ้งทั้งคู่ไหม
อืม อืม
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับแต่คุณคิดเอาเองก็แล้วกันผมขี้เกียจ
แล้ว
หาเรื่อง
แล้วการที่มีจดหมายตอบอย่างนี้ออกมามันจะส่งผลกระทบต่ออนาคตหรือวิธีการชี้แจงบัญชีทรัพย์สินยังไงฮะนักการเมืองที่จะเข้าไปในสภาต่อไปฮะอาจารย์
ผมคิดว่ามันก็จะมีปัญหาตามมาเยอะ คือประการที่หนึ่งอย่างเช่นปลัดกระทรวงคมนาคมเก่า เอารถมาใช้
ครับ
แล้วก็บอกว่าขอยืมรถคนอื่นเข้ามา
อืม
มันก็เคยเป็นตั้งรูปเป็นคดีเป็นส่วนหนึ่ง ของ ทรัพย์สินที่เป็นส่วนประกอบ ในการที่ร่ำรวยผิดปกติหรือไม่คุณอะไรอะไรทรัพย์ล้อมนั่นนะครับ
ครับ
และในที่สุดภาระการพิสูจน์ก็ต้องเป็นของคุณสุพจน์ทรัพย์ล้อม ว่าจะพิสูจน์ว่าเรื่องนี้มันเป็นยืมจริงหรือยืมไม่จริงอะไรก็ตาม ในในพูดตรงนี้เนี่ยผมจะบอกคุณให้ว่าผมเห็นว่า จริงๆแล้วปปช.
ไม่มีหน้าที่ที่จะไป สืบเสาะดูว่า
อืม
ยืมจริงหรือยืมไม่จริง
ครับ
แต่ปปช.มีหน้าที่ให้คนแจงบัญชีทรัพย์สิน ต้องเอาของมาแสดงทั้งหมดว่ามันยืมจริง และปปช.จะเชื่อได้ว่ายืมจริงหรือไม่
อืม
อยู่ที่ปปช.ตัดสิน แต่ครั้งนี้ปปช.ใจดีมากเลย และควรใจดีกับทุกคนด้วยคือไปดูแม้กระทั่งว่า ทะเบียนนี้ของนาฬิกา ได้มีใครไปซื้อเมื่อไหร่ยังไงให้เขาแจ้งก่อนสิแล้วคุณจะตรวจสอบก็ตรวจสอบแต่นี่โอ้ปปช.ใจดีมากเลยในการที่จะไปตรวจสอบไปดูทั้งหมด ถึงประเด็นเนี้ยผมก็อยากจะบอกคุณว่า ผมอยากจะให้คุณให้เครดิตกับท่านเลขานะ ชื่ออะไรนะวรวิทย์สุขบุญใช่ไหมเลขา
ผู้ช่วยเลขาใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ตัวเลขาเลย ตัวเลขาเนี่ยเป็นนักสืบสวนสอบสวนชั้นยอด
อ๋อ ครับผม
ในอดีตเนี่ยเคยพบคนแจงบัญชีทรัพย์สินแล้วก็ไปสอบอย่างสุดยอดเลยผมจะบอกคุณให้ ถามคุณฝากคุณไปถามคุณวรวิทย์หน่อยได้ไหม ว่าที่เคยไปสอบที่เคยไปดูเนี่ยเคยเจอนักการเมืองที่มีนาฬิกาแบบหรูๆ
อืม
โรเล็กซ์ก็ดียี่ห้ออะไรที่เรือนนึงเป็นล้านๆเนี่ยเยอะๆเนี่ยเคยเจอไหม
ครับ
ผมรู้ว่าคุณวรวิวรวิทย์เคยเจอมาแล้วทั้งสิ้น และเขาแจ้งบ้างไม่แจ้งบ้างอะไรคุณวรวิทย์ทำยังไง
อืม
ผมว่า นี่คือประสบการณ์
ครับ
เลยทำให้ผมตั้งข้อสังเกตว่าแล้วครั้งนี้เวลาตอบคำถาม หนังสือที่คุณดูเมื่อสักครู่เนี่ย ลงนามโดยใครครับ
ผู้ช่วยเลขาธิการฮะ
อ้าวทำไมคุณวรวิทย์ไม่ไม่ไม่ลงเองนามนามเองด้วย
เพราะว่าผู้ช่วยเลขาธิการปฏิบัติราชการแทนเลขาลงลงนามอย่างนั้นนะอาจารย์
เออ ผมผม ผมก็ไม่ทราบผมก็ตั้งเป็นคำถามนะครับ
ครับ อืม
และทีนี้ คำถามถัดไปก็คือว่าที่เมื่อกี้คุณถามว่าแล้วอันนี้จะเป็นบรรทัดฐานได้ไหมผมก็คิดว่าต่อไป
ครับ จะเป็น new norm new normal <laughs> หรือเป็น new อะไรดีอาจารย์
จะเป็นบรรทัดฐานใหม่
<laughs> ครับ
ของการแจงบัญชีทรัพย์สินได้ไหม
อืม
สมมุติ ผมได้ทอง ผมไปได้ทองมาจากไหนก็ไม่รู้ผมเป็นนักการเมืองผมเป็นผู้ดำรงตำแหน่งการเมือง
ครับ
ผมเอื้อประโยชน์ให้กับคุณ แทนที่คุณจะให้ ทรัพย์สินที่ไม่คงรูปคือเงิน
อืม
แต่คุณให้ทรัพย์สินที่คงรูปกับผม
ครับ
คือทองแท่ง
ครับ
คุณให้ทรัพย์สินที่คงรูปกับผมคือแหวนเพชร
อืม
หรือสร้อยเพชร
ครับ
เป็นทรัพย์สินที่คงรูป ตกลงผมก็บอกว่าผมขอยืมมาจากคุณ จบ ใช่หรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องบอกว่าก็ต้องดูที่เจตนา
ครับ
ว่าปปช.จะเชื่อเจตนาของนายเจิมศักดิ์ที่ยืมจากจากคุณศักดิ์ชัยหรือเปล่าทองแท่ง หรือ ทองสร้อยทองหรือว่าจะเป็นเพชร จะเป็น สร้อยเพชรก็แล้วแต่
ครับ
มันก็อยู่ที่ว่า ประธานปปช.ท่านก็บอกว่าก็ต้องอยู่ที่เจตนาว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมว่าถูกต้องนะต้องดูที่เจตนาเป็นหลัก คำตอบคำถามผม ก็คือว่า ถ้าพลเอกประวิตร ไม่เชื่อว่ามีเจตนาที่จะปกปิด
ครับ
หนทางในการที่ปปช.จะชี้แจงง่ายนิดเดียว ไม่ต้องไปบอกว่าคงรูปไม่คงรูปให้มันเสียรูปคดีให้มันเสียบรรทัดฐาน
อืม ครับ
ก็บอกซะเลยว่าปปช.ฟังแล้วพลเอกประวิตรไม่มีเจตนาที่จะปกปิด
อืม
เป็นการยืมจริงไม่ใช่เป็นการตกแต่งว่ายืม
ครับ
คือรับของกำนันแต่ตกแต่งว่ายืม แล้วปปช.เชื่อเช่นนั้น ก็ดูที่เจตนาไงถ้าบอกดูที่เจตนา เพราะฉะนั้นพอเที่ยวนี้พอมีคนบอกว่าเฮ้ยมีคงรูปด้วยไม่คงรูปด้วยวันหลังคงจะทำแบบคงรูป
ไม่ให้เงินแล้ว
ท่านประธานปปช.ก็เออท่านประธานปปช.ก็บอกว่า
<laughs> ครับ
เที่ยวนี้ จะอ้างเดียวกันไม่ได้ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปอยู่ที่ว่า
อืม
จะเชื่อว่าสุจริตหรือไม่
ครับ
ถ้าอย่างนั้น คุณก็อย่าไปแยกคงรูปไม่คงรูปให้มันยุ่ง ให้มันเกิดประเด็นขึ้นมา
อืม
ก็บอกซะเลยว่าพลเอกประวิตรที่ยืมนาฬิกามานั่นน่ะ แล้วลืมแจงบัญชีทรัพย์สินโดยที่ บกพร่องโดยสุจริตจบ
อืม
ออกทางบกพร่องทางสุจริตง่ายกว่า ส่วนคนก็จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อีกเรื่องละ
ครับ
ว่า นาฬิกายี่สิบสองเรือนลืมหมดเลยทุกทุกเรือนอันนั้นอันนั้นอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ปปช.สามารถจะใช้ดุลพินิจได้ว่าเชื่อว่า สุจริต
ครับ
เช่น ผมเคยแจงบัญชีทรัพย์สินมาแล้วนะคุณ คุณศักดิ์ชัย
อดีตสว
ตอนผม
ฮะ
อดีตสวผมเข้าไปเป็นสว
ครับ
ผมแจงบัญชีทรัพย์สิน โอ้โหคุณรู้ไหมว่ามันยุ่งน่าดูเลยอันนี้ผมจึงเห็นใจคนแจงไงบางทีมันก็ลืม และผมก็ลืมจริงๆปรากฏว่ามันมีข่าวว่าคุณชวนเนี่ยถูกตรวจสอบ คุณชวนหลีกภัยมีหุ้น <coughs> อยู่ในสหกรณ์แห่งหนึ่งหนึ่งหุ้น
อืม
มูลค่าหุ้นละหนึ่งร้อยบาท
ครับ
คุณชวนไม่ได้แจงบัญชีสหกรณ์แห่งนั้น ผมก็สะดุ้ง ผมก็นั่งคิดเออผมก็เคยมีบัญชีมี หุ้นอยู่ในสหกรณ์พัฒนาหน้าวัดเบญจ
อืมอืม
รู้สึกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรืออะไรเนี่ยมูลค่า
ครับ
ผมก็รีบทำหนังสือไปแจ้งปปช.แล้วก็บอกปปช.ว่าที่ผมแจ้งไว้เนี่ยผมบกพร่อง ผมผิดพลาดผมลืม
อืม
ปปช.ก็ออกมาแถลงไม่เห็นเอาผิดคุณชวนแล้วไม่ได้เอาผิดผม เพราะหนึ่งร้อยบาทคุณมึงจะไปปิดทำลิงอะไร
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะไปแจงบัญชีทรัพย์สินเพื่อที่จะไปปกปิด ไม่มีเจตนา
ครับ
ผมคิดว่าเขาก็มีเหตุมีผลนะ เพราะฉะนั้นท่านนาฬิกา ยี่สิบสองเรือนจะลืมปปช.ก็มีสิทธิ์ที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ
อืม
ผมว่าไปในทางนั้นน่าจะดีกว่าไหม อันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตนะครับ
ครับตรงนี้มันจะมีผลยังไงอาจารย์คือคือมานั่งนึกหลายครั้งเนี่ยเราก็จะพูดถึงการเป็นองค์กรอิสระ ซึ่ง ตั้งแต่รัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์และการที่มีที่มากลายเป็นปปชเนี่ยหลายคนก็ตั้งความหวังในการที่จะเป็นองค์กรในการตรวจสอบแต่พอมาถึงวันนี้แม้กระทั่งเรื่องของข้อกล่าวหาจะเรียกข้อกล่าวหาแล้วกันข้อสงสัยของสังคมในถึงการที่เป็นประธานปปชความสัมพันธ์กับ รองนายกก็ตามหรือรัฐบาลที่มาของปปชชุดปัจจุบันวิธีการทำหน้าที่การตัดสินออกมาเนี่ยมันทำให้สังคมเกิดข้อครหาเกิดข้อสงสัยเยอะเหมือนกันตรงนี้อาจารย์คิดว่าในอนาคตถ้าเรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงหรือปฏิรูปตัวองค์กรเนี้ยอาจารย์มีข้อเสนอไงฮะที่จะทำให้มัน เป็นที่พึ่งพิงของสังคมได้จริงๆครับอาจารย์
คุณพูดผมใจหายวาบเลยปปช.เพิ่งเกิดขึ้นหลังปีสี่สิบ
ครับ
คุณบอกว่าต้องปฏิรูปแล้วเหรอ
อ้าวตอนนั้นตอนนั้นเราพูดกันถึงกระแสปฏิรูปใช่ไหมฮะเรื่องที่มาเรื่องปฏิรูปการเมืองเรื่องอะไร
เราปฏิรูป เราปฏิรูป ถูกต้องเราปฏิรูปการเมืองเราวางโครงสร้างใหม่ให้มีองค์กรอิสระ
ครับ
และเป็นอิสระจริงๆจากฝ่ายบริหารอิสระจากทุกฝ่าย เราจึงมีปปช.สมัยก่อนปปช.เนี่ยมันอยู่ภายใต้สำนักนายก
ครับตอนนั้นเป็นปปปใช่ไหมฮะ
เออพอออกมาเป็นปปช.เป็นองค์กรอิสระมีการสรรหา และเราก็คิดว่าอืมจะเดินได้ดีแล้วมันก็เดินได้ดีในชุดแรก
ครับ
ๆตกลงตอนนี้คุณบอกให้ปฏิรูปอีกแล้วเหรอเนี่ย แสดงว่าคุณเองก็คิดว่า มันไม่ค่อยน่าเชื่อใจใช่ไหมครับไม่ค่อยน่าเชื่อถือ และก็ไม่ค่อยไว้วางใจ
ครับ
ไอ้ความไว้วางใจเนี่ยสำคัญ ผมไม่ได้โทษคุณหรอก แต่ผมก็ต้องโทษว่าปปช.เนี่ยที่ทำไปอาจจะบริสุทธิ์ใจก็ได้ แต่มันทำให้คนเนี่ยเขาไม่ไว้ใจเพราะอะไรเพราะพลเอกประวิตร คือเจ้านายเก่า ของ คุณวัชรพลที่เป็นประธานปปช.
ครับ
ประธานปปช.เคยไปเป็นเลขานุการ ของรัฐมนตรีชื่อพลเอกประวิตร แล้วขณะเดียวกันคุณวัชรพลก็เป็นลูกน้องคนสนิทของน้องชายคุณ พลเอกประวิตรคือพลเอกพล
พลตำรวจเอก
ตำรวจเอกวัชวัชรวาทพัชรวาทวงสุวรรณ
พัชรวาท ครับ
มันก็เลยทำให้คนเขาผูกเรื่องกันไป ซึ่งอาจจะจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้แต่ว่าพอเกิดเหตุปั๊บคนเขาก็ผูกเรื่องว่ารับรองว่าพลเอกประวิตรหลุดแน่นอนคุณได้ยินใช่ไหมตอนแรก
ใช่ครับ
คนก็ไป ตั้งสมมุติฐานกันอย่างนั้น เสร็จแล้วพอออกมาก็หลุดจริงๆ แล้วก็มีคำใหม่เกิดขึ้นก็คือหนี้สินคงรูป
อืมทรัพย์สินคงรูปครับ
เป็นหนี้จากทรัพย์สินคงรูป
ครับ
ตกลงเฮ้ยมันแยกด้วยเหรอทรัพย์สินนี่มีคงรูปไม่คงรูปหนี้สินก็มาจากยืมของที่คงรูปไม่คงรูปแล้วมัน แล้วต่อไปมันจะตรวจสอบกันยังไงเนี่ยต่อไป
อืม
รถ โตโยต้า ของคุณปรีนาที่มีที่เคยขับเข้าไปที่สภา
ครับ
มีคนเขาร้องปปชว่าตรวจหน่อยสิ
อืม
ว่าคุณปรีนาเนี่ยแจ้งบัญชีทรัพย์สินหรือเปล่า
ไปยืมใครมา
โตโยต้า
<laughs> ครับ
ฟอร์จูเนอร์
ฮะ
ตกลงไปยืมใครมาหรือเปล่า
อืม
และเที่ยวนี้คุณปรีนาก็บอกว้า สุดยอดเพราะ นี่เป็นทรัพย์สินคงรูป คืนไปแล้วเรียบร้อยจบไม่ต้องแจงบัญชีทรัพย์สินก็ได้
อืม
แต่เจตนาไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วคืออะไร
ครับ
แต่ปปปชเนี่ยก็จะมีปัญหาอย่างที่คุณพูดเมื่อสักครู่นี้ แต่ผมจะแนะนำคุณปปชมีทางที่จะกู้ศรัทธา
อืม
ศรัทธาเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะ
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าปปช ถูกหรือไม่ถูกดีหรือไม่ดี แต่ศรัทธาคนเนี่ยมันไม่เชื่อ
อืม
ผมจะแนะนำให้ว่าปปชปปชมีทางที่จะกู้ศรัทธา คุณรู้ไหมทำไง
ทำไงครับ
นาฬิกาที่พลเอกประวิตรไปยืมเนี่ยนะครับเรื่องนี้ ยืมมาใช้กี่วัน ยี่สิบสองเรือนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันต้องหลายวันแน่
ครับ
ถูกป่ะครับ
ใช่ครับ
วันหนึ่งเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่
อืมเหมือนค่าเช่าอย่างนั้นนะฮะ
อ้าว คุณก็ตีได้เท่ากับค่าเช่า
อืม
เพราะปปชมีกฎหมายอีกมาตราหนึ่งมีประกาศอีกส่วนหนึ่งว่าจะรับของกำนันได้ไม่เกิน สามพัน บาท
ครับ
คุณคิดว่านาฬิกาเป็นล้านเนี่ยถ้าคุณเอามาใช้วันหนึ่งเนี่ยเกิน สามพัน ไหม
เกินให้
แล้วมันหลายเรือนด้วยหลายวันด้วย
ครับ
มันเกิน สามพัน ไหม
อืม
ถ้าเกิน ก็ตั้งเรื่องขึ้นสอบสวนเรื่องนี้ว่า พลเอกประวิตรได้รับของกำนัน จาก หรือมีคนเขาให้ เกิน สามพัน บาท
ครับ
ใช่ไหมครับ ถ้าคุณไม่ตั้งเรื่องอันนี้คนก็จะบอกว่าอ้าวแล้วทำไมตรงนี้ไม่ตั้ง แล้ววันหลัง ถ้าบอกว่าอันนี้มันเป็นของกำนันที่คงรูปหรือของกำนันที่ไม่คงรูป
ครับ
ทีนี้เรายิ่งไปกันใหญ่เลยใช่ป่ะครับ
ครับ
ต่อไปในอนาคต คนก็จะให้ของคงรูปหรือไม่คงรูปดี
อืม
ก็มันก็จะมีปัญหาตามมาอีก ผมแนะนำนะครับว่าถ้าปปช.แก้ปัญหานี้เสีย
ครับ
ไม่น่าจะมีปัญหา
อืม
อาจจะกู้ศรัทธาคืนมาก็ได้
เพื่อให้ปปชคงรูปด้วยฮะอาจารย์คงรูปความศรัทธาไว้ด้วยนะครับ
แต่อยู่ที่ว่าปปช. ให้ปปช. คงรูป ดีครับแต่ว่าปปช.จะกล้าทำหรือเปล่า
อืม
ความจริงคุณต้องเห็นใจปปช.นะ
ครับ
ถ้าผมเป็นปปช.ผมคงอึดอัดใจน่าดูเลย เรื่องที่เกิดขึ้นกับพลเอกประวิตรไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริง
ครับ
มันเกิดขึ้นในสถานะที่พลเอกประวิตร เป็นคสช.ทำรัฐประหารมา
อืม ครับ
มีอำนาจเต็มในบ้านเมือง
ครับ
แต่บังเอิญต้องแจงบัญชีทรัพย์สิน
อืม
สอง ประธานปปช.ก็เคยเป็นลูกน้องเก่าพลเอกประวิตร
ครับ
ลูกน้องจะจัดการตรวจสอบเจ้านายในสังคมไทยไม่ง่าย
อืม
ลูกน้องผู้อยู่ใต้การอุปถัมภ์จะไปจัดการนายที่เคยให้การอุปถัมภ์มีบุญคุณไม่ง่าย
ครับ อืม
สาม สตอรี่ ไม่ได้บอกว่าได้รับเป็นของกำนัน นาฬิกา <coughs> แต่ท่าน บอกว่ายืมมา มันก็เลย ไปนั่งคิดว่าถ้ายืมมา ต้องแจงบัญชีทรัพย์สินและยี่สิบสองเรือน
อืม
มันไม่ง่ายที่จะบอกว่าไม่ไม่มีเจตนาที่จะหลงลืม เพราะฉะนั้น ก็ ก็คงจะมี คนที่ไปคิดในมุมอย่างที่ผมบอกว่าฉลาดคิด ยืมมาก็คืนไปแล้วของยืมมาก็เลยไม่ต้องแจ้ง ก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ผมค่อนข้างจะเห็นใจปปชนะครับ แต่ว่าความศรัทธา
ฟังอาจารย์นี่นึกนึกเป็น หนังสือของอาจารย์วิษณุเครืองามครับ ลงเรือแปะต้องตามใจแปะ
คืออะไรครับ
คล้ายๆกัน <laughs>
<laughs>